ช่วงนี้ปัญหาหมอกควันกลับมารุนแรงอีกครั้งไอ้เจ้าลูกชายของผมก็ยังไอแห้งๆคอกๆแคกๆที่สำคัญคือตาแดงทุกครั้งที่ออกไปเล่นข้างนอกแม้ว่าเราจะปิดหน้าต่างปิดประตูมิดชิดแต่ไอ้เจ้าฝุ่นเล็กๆก็ลอดเข้ามาในบ้านตอนนี้คิดไม่ตกแล้วครับเคยนะเคยลองเอาผ้าชุบน้ำปิดช่องลมแต่ไม่ได้ช่วยอ่ะยังทำให้บ้านลองดูตัวช่วยที่จะทำให้ชีวิตคุณไม่ลำบาก และใครที่เคยเชื่อใจเครื่องฟอกอากาศรุ่นเสียงดังเหลือเกินลองเปลี่ยนใจมาใช้เจ้า
แต่เก่า
เอส เอ็ม เอ พี สี่ห้าหนึ่ง ตัวนี้หน้าจอเป็น
นี้
แอล อี ดีแสดงค่าฝุ่นแบบเรียลไทม์คลุมพื้นที่
ดี ครอบ
สี่สิบห้าตารางเมตรเพียง
เปิดใช้
สอง ชั่วโมง ค่า พี เอ็ม สองในห้องนอนของลูกก็ลดระดับลงจนปลอดแถมเครื่องยังเงียบมากๆจนทำให้ลูกหลับได้สนิทอากาศบริสุทธิ์มันไม่ใช่แค่ความสบายแล้วนะครับแต่มันคือเกราะป้องกันสุขภาพให้กับคนที่คุณรักอยากได้อากาศดีๆเมื่อป้องกันไม่ได้ก็ต้องแก้ไขเอาครับก็ต้องซื้อหาเอาถ้าไม่มีใครแก้ปัญหาอันนี้ให้คุณได้คุณจะต้องเป็นคนที่แก้ปัญหานี้ให้กับครอบครัวของคุณเองครับสนใจเครื่องฟอกอากาศดีๆกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยครับ
จุดห้า ไทย